วันหยุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูในตลาดพระเครื่องนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้รถครับจอดยาวเลยนะครับสองฝั่ง ดูครับคนแน่นนะครับตอนนี้รถจอดข้างในไม่ได้นะครับต้องมาจอดด้านนอกนะครับสองเลนเลยนะครับผมเดี๋ยวจะลงไปดูกันนะครับว่ามีอะไรมั่ง ครับของเก่าของมือสองพระเครื่องนะครับผมตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับตลาดแห่งนี้ คนเยอะนะครับวันนี้ ครับนี่น่าจะเป็นพระเขี่ยกองครับ คนมุงเยอะ
ดูต่อก็ได้ไม่ต้องรีบ ให้ให้ดูด้วยตัวเองดูสายตาทัดโอ้โหสายตาตัวเองนะ
นะครับ มาดูกันนะครับ เข้าไปดูด้านในเลยนะครับ ปล่อยภาพยาวๆเลยนะครับ
ใหญ่
นี่ครับ อันนี้ของเก่านะครับผม
นี่ด้วยเหรอ สามใบได้ปะ
บานเลยนะครับ ดูครับ สองฝั่งครับเปิดเต็มที่
วันจะมาเอาไปกินขนมจีนคอนโดนู่น อ๋อรู้
แดดเริ่มออกแล้วครับ ดูครับคนก็ยังเยอะอยู่นะครับ สองฝั่งเลยนะครับ
เออใช่เขาว่าปลายปีนู้นได้ข่าวว่ากันนะ
กูก็ไม่เจ็บปวดนะเราอ่ะ
รู้จริงเปล่า
เจ็บปวดก็จะเอา
เล่นก็เลี้ยวเลย เล่นแล้วหมดราคาไปเลยอ่ะ
ตั้งแต่บอก
กระถูก
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ต้องการ
ของ
พี่ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วพี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อนลืม
ลุงว่าแค่นี้
ไอ้ไอ้หลังเท้าหลังเท้าอย่างเดียวอ่ะ เอาเดียวใช่ใช่
ยาวๆเลยนะครับ
เอาพยางลง
กาดหนีฝนเต็มที่เลยนะ
ใช่
ได้เลยปะ ได้แลกแลกสิ
พี่ก็ไม่มีแบงค์ปีบเลยเนี่ยพี่จะเป็นแลกตลาดเลย
นะครับปลาก็มี ครับวันนี้ผมได้มาสองรายการนะครับผมอันนี้อันนี้หลวงปู่หมุนนะครับผมอันนี้ ครับอันนี้เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ อันนี้สองรายการนี้ได้มาสี่ใบแดงครับอันนี้ท่วมเลยนะครับหลวงปู่หมุน นี่นะครับเหรียญพินัยกรรมหลวงพ่อหมุนนะครับผมนี่หลวงพ่อแพรนะครับสร้างสะพานนะครับ สวยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับขอบคุณนะครับผมที่รับชม